คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ลุย langrisser กันยาวๆด้วยนะครับ คลิปนี้แอดยังคงจะพาคุณผู้ชมกับเพื่อนๆอยู่ที่เรื่องราวของลาน่าอยู่นะครับนะเรื่องราวของลาน่านะครับ นะฮะลาน่ายังคงอยู่ที่ การฝ่าด่านประตูแห่งโชคชะตาด่านที่ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปแล้วผ่านด่านห้าไปแล้ว วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูประสบการณ์เป็น guideline ในด่านที่หกนะครับ ด่านที่หกแต่นี้ด่านที่หกเนี่ย มัน ชื่อว่าด่านมังกรฟ้าในเมฆหมอกเนี่ยมันจะผูกพันกับ พลังคู่หูนะครับนี่ ผูกพันกับพลังคู่หูด่านที่ ที่สี่นะ เออผูกพันเพราะว่าพลังคู่หูด่านสี่จะปลดล็อกได้เนี่ยจะต้อง ลาน่าจะต้องเสร็จสิ้น อ่าประตูมังกรฟ้าในเมฆหมอกด้วยการช่วยเหลือของลีออนนี่นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าผ่านประตูแห่งโชคชะตาด่านประตูที่ห้าได้ก็จะสามารถปลดล็อก อ่าด่านที่สี่ของ พลังคู่หูได้แต่มีข้อแม้ว่ามีเงื่อนไขว่าต้องให้ลีออนมาเป็นผู้ช่วยเราไปดูลีออนกันนะครับ ลีออนลีออน นี่นะฮะ นี่นะครับ ลีออนนี่อยู่นี่ลีออนพลัง หกพัน กว่าแล้วนะครับทุกอย่างเติมมาสุดแล้วนะลีออนเนี่ยซัดกันสุดๆไปแล้วนะครับนี่ฮะ อันนี้ก็เติมมาให้แล้วอันนี้ยังไม่เติมเติมอะไรได้ไหม อาวุธ อาวุธต้องเติมอะไรใน Attack ทีเนี้ย Attack ก็ไม่มีให้นะฮะ อาวุธเติม Attack ไม่ได้ อันนี้หมวกหมวกเติมอะไรเอ่ย อ่ะหมวกเติม เอช พี ให้ก็แล้วกันนี่ เติมเลย เติมเลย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 ฟ้าบ สองร้อยยี่สิบสองนะครับอันนี้เป็น อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ นี่ฮะ หินแห่งความชำนาญนะครับหินแห่งความชำนาญ ในเรื่องของอ่า อะไรอะไรเอ่ยอันนี้ เดี๋ยวบันทึกอันนี้ไปก่อน ปั๊บนี่นะครับ ส่วนอันเมื่อกี้นี้เป็นหินแห่งความชำนาญในเรื่องของ อันนี้ ชำนาญอาวุธ เรื่องของอะไรเอ่ย intelligence นะครับ intelligence intelligence เรายังไม่ใช้ก็แล้วกันชำนาญอาวุธยังไม่มีอะไรเลย intelligence มี มีเดียอันนี้อันนี้ไม่เท่าไหร่นะครับก็โอเคมันมีชิ้นเดียวเราก็ใส่ชิ้นเดียว อันนี้อะไรเอ่ยเกราะใส่อะไรได้อีก เกราะก็ใส่อินได้อีกนะฮะ อินมันไม่ค่อยมีผลอะไรอันนี้ใส่ไปแล้วนะครับ intelligence ก็โอเคครับเอาไว้ใส่ให้ตัวละครตัวอื่น ก็ตอนนี้ก็เป็นลีออนก็จะเป็น หกพันสอง แปดสิบเก้า นะครับ หลังจากเติมไปนิดหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องทหารก็โอเคแล้ว สุดแล้วนะครับ ทหารตัวนี้สุดแล้ว นี่นะฮะ ทหารของ ลีออนก็จะมี มี skill คือ Attack เพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อทหาร เอช พี ทหารมากกว่า แปดสิบ นะครับ ศัตรูภายในระยะยิง สอง ช่อง Attack และ Def ลดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ถ้าเป็นตัวอื่น ถ้าเป็นตัวนี้อ่ะ เฮ้ย อันนี้เพิ่มอ่ะ อันนี้เพิ่ม เป็น หกสี่ เลย ดูซิ skill เป็นอะไรเอ่ย อัศวินทองคำนี่ skill เป็น damage ที่ได้รับลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อ เอช พี ของทหารอยู่ที่ร้อย อ๋อ ต้องทหารร้อยนะครับ เพิ่ม Attack เพิ่ม Attack ทหารและ Def ขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อ ประเภทคลาสของฮีโร่คือทหารม้า คลาสของฮีโร่คือทหารม้า อ้าว ใช่อยู่แล้ว เพราะลีออนเป็นทหารม้านะครับ โอเค เอานี่เลยดีกว่า อันนี้ล่ะ อันนี้ลงนะครับ อันนี้ลงเหลือ หกสอง อันนี้ อันนี้ก็เหลือ หกสอง ทหารม้าราชวงศ์ก็ หกสอง ทหารม้าผู้พิทักษ์ก็ หกหนึ่ง เลยนะครับ อันนี้กาดเขี้ยวคม หกสี่หกสอง เฮ้ย กาดเขี้ยวคม หกสี่หกสอง เอช พี เอช พี ทหารและ Attack เพิ่มขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีระยะใกล้เข้าสู่การต่อสู้สะท้อน damage ที่หน่วยได้รับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ หลังการต่อสู้จะพักฟื้น Max เอช พี อ๋อ เปอร์เซ็นต์นี้เท่ากับเปอร์เซ็นต์การสะท้อน damage ของการต่อสู้ครั้งนี้เท่า หนึ่ง เท่า เฮ้ย ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย หกสี่หกสอง อันนี้ล่ะ อัศวินทองคำ หกสี่ศูนย์ห้า เฮ้ย อันนี้กลับสูงกว่า อันนี้กลับสูงกว่า ดาบ กาดเขี้ยวคม เฮ้ย อันนี้ล่ะ อันนี้หกสาม อันนี้หกสี่หกห้า หกสี่หกสอง เอานี้ดีกว่า กาดเขี้ยวคมนะครับ เพื่ออัดให้ลีออนมีพลังสูงสุดนะครับ เท่าที่จะทำได้นะครับ อัดให้สุดนะฮะ ก็อันว่าโอเคแล้วนะ อ่ะ เอาละ ลีออน ไปช่วยลาน่าเลย ฝ่าด่าน ฝ่าประตูที่ห้านะครับ ประตูที่ห้า ของ ประตูแห่งโชคชะตานะครับ ความยาก สี่สิบ ก็ พอๆกับคราวที่แล้วนะครับ นี่ฮะ เนื้อเรื่องประมาณนี้ นี่นี่นี่ อัศวินที่อยู่ในใจของเธอเสมอมา ลีออน เอาชนะลีออน อ่ะ เอาชนะลีออนไงแล้ว เอาลีออนมาช่วย นะฮะ แล้วก็เงื่อนไขแห่งความสำเร็จ ความสำเร็จ วางมากสุด สองฮีโร่ในสนาม นี่ฮะ วางฮีโร่สูงสุด สองฮีโร่ เอาชนะลีออนภายใน สาม turn เอาละ เราทำให้ได้ตามเงื่อนไขทั้งสองนะครับ ถึงจะได้ perfect อ้าว ลุยเลย skip ไปนะครับคุณผู้ชมกับเพื่อนๆก็ลองอ่านดูนะครับมันมีประโยชน์นะครับการพูดคุยของตัวละครในฉากแต่ว่าแอดจะ save เวลาไม่ให้เกินสิบห้านาทีก็ จะต้องรัดรัดไปอะไรที่ ทำให้เวลามันยืดเยื้อแอดก็จะตัดตัดออกไป อันนี้คือใครเอ่ย อันนี้คือจักรพรรดิโลวีเนอร์นะครับพลัง เจ็ดพันสี่ร้อย นะ แต่ต้องเอาลีออนเข้าไปครับตามเงื่อนไขครับ เพราะฉะนั้นลีออนนี่เป็นทหารม้าจะไปแทนทหารม้า พลังลดลงนิดนึงนะครับลดลงนิดนึงเพราะจักรพรรดิโลวีเนอร์มีพลังสูงกว่านะครับนี่เอาลีออนเข้าไปแล้วนะครับลีออน เจ็ดพันแปดร้อย นะครับ ส่วน อันนี้เอ็นวินเอ็นวินเป็นดาบ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับต้องเอาเอ็นวินไว้นะครับ ฮะฮีโร่ลงได้แค่สองตัวละครนะฮะ ล้มชนะ แต่ต้องเอาชนะลีออนให้ได้ภายในสาม turn นะ เอาชนะลีออนให้ได้ภายในสาม turn เอาโอเคจบสิ เอ่อ จะเปิดก่อนดีหรือว่าจะรอให้ ให้ข้าศึก
準備完了です。
เปิดก่อนหรือรอให้ข้าศึกบุกมาดีเนี่ย ลีออนนั่นลุยถึงนะครับลีออนนั่นลุยถึงแต่ว่า
はいよ。
เอ็นวินไม่ถึง ลีออนถึงเอ็นวินไม่ถึง
ターゲットは？
ให้เขาลุยมาก่อนดีกว่าอ่ะจะรอนะครับจะรอเฮ้ยก็เสียไป turn หนึ่งเลยสิ อ่ะรอดูสินะครับลองดู
全力でいけ。
เสียไป turn หนึ่งเพื่อล่อให้ข้าศึกลุยเข้ามาลุยไหมเฮ้ยเขาก็ไม่ลุยผิดแผน
準備完了です。
เสียฟรีไป turn หนึ่งเลยถ้างั้นลีออนไม่ฟังเสียงแล้ว เราจะรอให้เขาเดินมาก่อน เพื่อดูการจัดกระบวนทัพเขาแล้วก็เปิดช่องให้เราได้ลุย นะฮะ โอ้โห
ターゲットは？
เสียเลยเสียเลย เสียไหมอ่ะ เสียไปหนึ่ง turn เลยอ่ะ
全力でいけ。
โอ้โห น่าเสียดาย แต่เขาไม่ได้บอกว่าให้ให้เอาชนะศัตรูให้หมดทั้งทั้งแผนที่นะ เออไม่ต้องชนะศัตรูหมดทั้งหน่วยงั้นเดี๋ยวจัดการลีออนเลยดีกว่า ภายในสาม turn เอาละ เอาละเดี๋ยว turn ที่สามได้ลุยเลยครับ เอาหมดพอดีเลย
了解。
turn ที่สามหมดพอดีเลย ลีออนเขาเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยสามพันหนึ่งก็เจ็ดพันกว่าโอ้ยลุยได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าลีออนโจมตี โจมตีด้วย skill ลองดู ปั๊บทีเดียวหมดเลยจบเลยโอเค
終わるわけには。
ภายในสาม turn น่าจะผ่านนะครับสองเงื่อนไขนะ เท่ากับว่าเราจะได้ผ่าน perfect เอาแล้วครับ ลองดูว่า perfect ไหม ก็ถือว่าด่านที่ห้าก็โอเคอยู่นะครับ ไม่ไม่ยากจนเกินไปนะ ไม่ยากถือว่าไม่ยากเลยแหละครับ ไม่ยากเลยนะ ความยากระดับ สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เห็นไหมชนะแล้วนะครับ มาดูซิว่าเราผ่าน เฮ้ย เราก็ยังได้หนึ่ง ผ่านหนึ่งเงื่อนไขอยู่ดี เอ่อ ไม่ ไม่ perfect ไม่เป็นไร โอเคนะครับ ไม่ perfect ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเราผ่านนะครับ ทีนี้เมื่อเราผ่านด่านประตูที่ห้าของประตูแห่งโชคชะตาแล้วเนี่ย ย้อนกลับไปดูพลังคู่หูของลาน่า เห็นไหมครับ เราก็จะปลดล็อก ปลดล็อกด่านที่สี่ของพลังคู่หูได้นะครับ ปลดล็อกเลย ปั๊บ นี่ ปั๊บ เห็นไหมครับ ได้รางวัลมาแล้ว เป็นเพชรลุงแล้วทีนี้เราก็อัพเลย หนึ่ง สอง สามแล้วนะ สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ เฮ้ย จะหมดแล้วอะ จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว กุญแจจะหมดแล้ว เหลืออีกสิบหกดอก รอบนี้ใช้เจ็ด รอบหน้าใช้แปด โห อัดให้เธอไหมเนี่ย ลาน่าเนี่ย อ่ะ อัดให้เธอเลยก็ได้ แปด เหลือเก้าดอก เหลือเก้าดอกใช้แปด เก้าดอกใช้แปด เอาให้เธอไปเลย ให้ลาน่าไปเลย เอานะครับ เป็นเก้า แล้วก็ เมื่อ ทั้งหมดเนี่ย พลังทั้งหมดเนี่ยรวมกันแล้วได้สามสิบห้านะครับ ได้สามสิบห้าเงื่อนไขนะครับ ก็จะสามารถปลดล็อกนี้ได้ นี่นะครับ ปลดล็อกตัวนี้ได้เลย นะฮะ ปลดล็อกเสร็จปั๊บเนี่ย ตรงนี้ก็จะขึ้นมาเป็นเลเวลหนึ่งนะ เป็นเลเวลหนึ่งถ้าอุปกรณ์เราพร้อม เอ้ย อุปกรณ์พร้อมนี่ไง ไอเทมพร้อมนะครับ ลุยได้เลย อัพเลย นี่ หัวใจคู่หูอัพเลย เลเวลสอง เลเวลสาม นะฮะ ยังได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่นี่ ไอเทมยังพออยู่ ปั๊บ พอมาถึงเลเวลสี่เนี่ยนะครับ เนี่ยตามกฎเกณฑ์ของเขาเนี่ย เมื่อมาถึงเลเวลสี่เนี่ย นี่นะฮะ เลเวลสี่เนี่ย ก็จะได้ อ่า ตรงนี้เพิ่มมาเนี่ย เนี่ย เนี่ย ตรงนี้เพิ่มมาเนี่ย เนี่ยนะครับ อะไรเอ่ย เมื่อคลาสของฮีโร่คือผู้ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อ เอช พี unit อยู่ที่หนึ่งร้อย damage ที่รับลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อคลาสของฮีโร่อยู่ที่เจ้าหญิงรัตติกาล เมื่อโดนโจมตี และเข้าสู่การต่อสู้ผ่านการโจมตีจาก unit ที่ debuff damage ที่ได้ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เมื่อคลาสของฮีโร่อยู่คือผู้ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีหมดทุกทุกอันเลยครับ อาจจะเป็นคลาสไหนก็แล้วแต่จะมีประโยชน์หมดเลยเนี่ย เนี่ย เมื่อคลาสของฮีโร่เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย โกรธแค้นเนี่ย เอช พี ของหน่วยต่ำกว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย damage ที่ได้รับจากการต่อสู้จะลดลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหดีทั้งนั้นเลยนะครับ นี่คือเมื่อผ่าน ผ่าน เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เลเวลสี่นะ เดี๋ยวไปเลเวลเจ็ดจะมีอีกนะครับ เลเวลเจ็ดจะมีอีก อ่ะ เลเวลสี่แล้วไปต่อไปเลเวลห้า เอาละครับ เลเวลห้าแล้วนะครับ เลเวลหก โอ้โห ดูนะครับ เมื่อถึงเลเวลเจ็ดจะได้อะไรเพิ่มอีก เจ็ดมาแล้วนะครับ นี่เพิ่มมาอีกแล้ว เพิ่มอีกแล้วนะครับ เมื่อคลาสของฮีโร่ผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนี่ยคุณผู้ชมลองอ่านดูนะครับ ถ้าคุณผู้ชมผ่านมาถึงตรงนี้แล้วก็ลองอ่านดูนะครับว่า เราจะได้รางวัลเป็นช่วงๆเนี่ยครับเนี่ยช่วงสี่เลเวลสี่เลเวลเจ็ดแล้วไปได้อีกทีตรงเลเวลสิบนะครับ ซึ่งจะปลดล็อกรางวัลพิเศษนะครับ แล้วก็ นะฮะ เอช พี ของฮีโร่ตรงนี้เนี่ยครับนี่ เนี่ย เลเวลเจ็ดใช่ไหมครับ ถ้าทำให้เป็นเลเวลเลเวลแปดมันก็จะขึ้นมานี่อีก ยังได้อยู่นะฮะนี่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่นะ อ่า เอาเลยเลเวลแปดเลยเลเวลแปดเลย เอาแล้วลาน่า เลเวลเก้า จะขึ้นเลเวลสิบ ไอเทมตัวนี้ไม่พอครับ ใช้สิบสองแต่มีเจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นลาน่าต้องรอไว้ที่ที่เลเวลเก้าของหัวใจคู่หูนะครับ ไปดูว่าลาน่าตอนนี้พลังขึ้นเป็นเท่าไหร่แล้วนะครับ เอาละครับ นี่ไปดูลาน่ากันนะครับปั๊บ ปั๊บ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 ลาน่านี่ไง พลังของลาน่าขึ้นไปเป็น ห้าพันห้าร้อย แล้วนะครับ ห้าพันห้าร้อย นะฮะก็โอเคนะครับ นี่คือเรื่องราวของลาน่ากับการผจญภัยในดินแดนคู่หูนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกับการวางแผนใน langrisser นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ